ลูกพูดไม่ชัดควรแก้ยังไงคะ
การสื่อสารของผู้ใหญ่ที่พูดกับเด็กนี่แหละค่ะสำคัญมาก เพราะเวลาเราพูดกับเด็กเรามักจะพูดว่าสบายดีไหมอร่อยไหมสนุกไหมฉวยจังเยยอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นคำพูดที่เรารู้สึกว่ามันน่ารัก เราพูดภาษาเด็กอยากให้ลูกรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกับเขานะคะ แต่มันคือการสื่อสารที่ไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีเลยทำให้เด็กได้เรียนรู้เสียงที่ไม่เป็นธรรมชาติ การที่จะช่วยให้เด็กได้พูดชัดสมวัยตามพัฒนาการคือเขาจะต้องมีต้นแบบของการออกเสียงที่ชัดมากๆค่ะ เด็กที่พูดรอเรือลอลิงได้ชัดเจนก็มาจากต้นแบบที่บ้านพูดชัดกับเขา และเราช่วยเขาขัดเกลาภาษา เช่นเขาพูดประโยคนี้คำนี้ที่ไม่ชัดเราอาจจะช่วยพูดซ้ำในแบบที่ชัด แต่ไม่ต้องไปถึงกับอันนี้ไม่ได้ต้องอย่างนี้สิเขาจะเกิดความเครียดก็ให้เราได้ช่วยพยุงการพูดขัดเกลาคำพูดที่ไม่ชัดไปเรื่อยๆ และเดี๋ยวเขาจะสามารถพูดได้ตามพัฒนาการเขาอยู่แล้วค่ะ